สถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบช่องทางการรับเงิน เงินจะเข้าทุกวันอังคารนะครับ หลายคนยังสงสัยว่าสถานะแก้ไขข้อมูลการรับเงินจะได้เงินไหมต้องย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าท่านได้รับสิทธิ์แน่นอนครับได้เงินแน่นอนเพียงแต่ท่านต้องไปผูกพร้อมเพย์เพื่อเตรียมรับเงินให้เรียบร้อยครับเพราะคลังไม่สามารถโอนเงินเข้าได้อาจมาจากหลายๆสาเหตุด้วยกัน สำหรับท่านที่ได้รับสิทธิแต่โอนเงินไม่สำเร็จปัญหาหลักอาจจะเกิดจาก 5 สาเหตุเนื่องจากบัญชีธนาคารถูกปิดบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกิน 1 ปีชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียน เลือกรับโอนเงินผ่านพร้อมเพย์แต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เข้ามาแก้ไขข้อมูลบัญชีแล้วแต่ใส่ข้อมูลไม่ถูกต้องแนะนำให้ทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนสำหรับกลุ่มโอนเงินไม่สำเร็จ จะทำการโอนเงินทุกสัปดาห์ในวันอังคาร สำหรับกลุ่มที่โอนเงินไม่สำเร็จจะโอนอีกครั้งวันที่ 12 พ.63 ที่จะถึงนี้โอนทุกๆวันอังคารนะครับ ถ้าไปผูกพร้อมเพย์แล้วก็รอรับเงินเลยครับกับสถานะนี้ รีบไปผูกพร้อมเพย์ หรือติดต่อธนาคารด่วนถ้าผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วก็รอรับเงินเลยนะครับ รับรองว่าได้เงินแน่นอนและพรุ่งนี้จะเป็นรอบโอนของกลุ่มโอนเงินไม่สำเร็จท่านจะได้ทบรวดเดียว 10,000 บาท